ในที่สุดฝันก็เป็นจริง มีมง8ดาวแล้ว อัพมงกันดีกว่า โอ้โห ค่าอัพแพงมาก แต่เราก็สู้ เรามีกบ8ดาวเตรียมไว้อยู่แล้ว เอาให้มาร์ทเก็บ8ดาวมาเพื่อมงโดยเฉพาะ เนี่ยเห็นไหม 8ดาวเพื่อมงโดยเฉพาะเลย ภูมิใจมาก ในที่สุดก็ได้ใช้แล้ว เก็บ8ดาวมาเพื่อสิ่งนี้ เดี๋ยวแคปไว้หน่อย แคปไว้เป็นความทรงจำของแอดมิน เนี่ย up up and down up and down up and down เย้ เย้ มาไปแล้วใครมีมงเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เป็นตัวดันที่ยอดเยี่ยม โอ้อัพมงวันนี้หมดตังไปหลายแสนเหมือนกัน ได้อัพตั้งแต่6ดาวมา หมดไปเยอะมาก นำเสนอมง มงเท่านั้น ทีนี้ก็ปั่นเวลต่อเอา แล้วกันจบจบ